สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาจอผักกาดแหมแล้วเนาะ มีกระดูกหมู เนื้อหมู ผักกาดสองมัดเจ้า <coughs> มะนาวเป๋นลูกอยู่เนาะ อันนี้คือสามเกลอ กระเทียม รากผักชีเจ้า รากผักชีไทย แล้วก็กะปิ ไปเจ้า เอากระดูกหมูไปต้มก่อนเนาะ ต้มกระดูกหมู เนื้อหมูหื้อมันเปื่อยก่อนเจ้า เอาสามเกลอใส่เลย <coughs> กับน้ำป๋าร้าเจ้า เอาต้มตวยกั๋นนี่เจ้า ทีนี้ก็หื้อกระดูกหมูเปื่อยก่อนเจ้า กระดูกหมูเปื่อยแล้วก็ปรุงน้ำส้มเจ้า เกลือเจ้า เกลือ ปรุงหื้อมันจับ แล้วก็เอาผักเข้าลงเจ้า เพราะว่ามันเป๋นผักกาดใบ แล้วก็มันเป๋นผักกาดอ่อนเนาะ ขออนุญาตใจ๊มือเจ้า เอาผักใส่ได้เลย ป้าดาวหยังมาเอาจอผักกาดลงบ่อย อ้าว ดีนะ มาเอาลงทุกวันนะเจ้า อาทิตย์นึ่งป้าดาวกิ๋นสามครั้งนะเจ้า 7 วันนะ ป้าดาวจอสามครั้งเจ้า ดีนะ มาเอาลงทุกวันน่ะ อร่อยเจ้า จอผักกาดเนาะ ผักกาดดอกก็มีขายแล้วเนาะ ญี่ปุ่นนะ จะมีกิ๋นหน้าหนาวเนี่ย แต่มันแพงเจ้า เปิ้นเด็ดเอากะป๋ายยอดมันมาเนาะ เด็ดเอากะยอดมันมาเจ้า สามข้อมือเนาะ ขีด 100 ป๋ายเจ้า ซื้อผักกาดใบดีกว่า อร่อยดี โอ้ กระดูกหมูเจ้า <laughs> ป้าดาวจอกระดูกหมู จอกระดูกหมูก็นั่นนี่นะ น้ำแก๋งบ่เยอะนะเจ้า น้อยไปก่อนนะ จอผักกาดเจ้า ซดน้ำแก๋งเหมาะ จอหื้อมันลมๆ เจ้า จอลมๆ หมายถึงว่าจอหื้อมันอ่อนๆ เนาะ แต่ก็ชอบใผชอบมันอี้เต๊อะ จอผักกาดแข็งมันจะอร่อยแล้วเจ้า ถ้าใผอันมีถั่วเน่าแผ่น ก็เอาถั่วเน่าแผ่น ผิงหิงไฟก็ตำตำมุมมาบใส่ได้เจ้า แต่ป้าดาวบ่ใส่เนาะ ป้าดาวใส่กะปิ ใส่ปลาร้า พอแล้วเจ้า ผักกาดนี่หวานหวานนะเจ้า ผักกาดใบนี่ จอผักกาดค่ะ นี่เจ้า จอหื้อมันออกเหลืองๆ จอหื้อมันลมๆ เจ้า จอผักกาด ถึงจะลำเจ้า <coughs> มา ทำกับข้าวอะหยังเฮาก็ถ่ายคลิปนั่นแหละเนาะ โอ้ ได้กิ๋นจอผักกาดใส่จิ๊นเต๋มหม้อนี่ เนี่ยได้แหมก่อนเจ้า ถ้าบ่จ้างทำก็บ่จะได้กิ๋นนะเจ้า ผักกาดนี่นะเจ้า ตี้มันห่อเป๋นมัดเป๋นมัดนั่นนะ มัด 100 ป๋ายก่อนนะเจ้า ถ้าเป๋นคิดเงินไทยเนาะ คิดเป๋นเงินไทยนะ มัด 100 กว่าบาทนะเจ้า 100 ป๋ายน้อยนึ่ง ป้าดาวซื้อมาห้าหกมัดอะ อันมันจะปอกิ๋นแล้วเจ้า มันมีเพียงบ่กี่ต้นเจ้าในหั้น มีห้าต้น ถ้าต้นน้อยนะ ถ้าต้นใหญ่ก็มีแค่สี่ต้น หันเป๋นมัดนั่นนะเจ้า มันจะเยอะเหรอ ป้าดาวหื้อดูสองมัด ป้าดาวเอาเพิ่มแหมตะกี้ เอาเพิ่มแหมสองต้น เอาจอแล้วมันยุบเนาะ จอแล้วมันยุบ เอาละเจ้า ทีนี้ก็เอาต้นหอม กับผักชีไทยเจ้า ใส่เลย ผักป้อมมาเจ้า ผงชูรสนิดหน่อย พอละ โอ้ ป้าดาวมันจะลำว่ะ โอ้ น้ำหวานจวกๆ เจ้า กระดูกหมูนั่นกะเนาะ น้ำลำลำน้ำเนาะ จอผักกาดป้าดาวนี่ กระดูกหมูอะเจ้า มา น่ากิ๋นเจ้า โอ้ย พอนี่แล้วน้ำหนัว โอ้โล เหมาะขนาด จอเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า จอผักกาดแบบเหนือ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ